อันนี้ร้าน Star Wars เหรอ
เพียบไหม
อ่า
แต่เท้าซ้ายเนี่ยคือเก้าเองนะ
แล้วมันหายไปไหนครึ่งนิ้ว
ผมว่าอาจจะโตไม่สมส่วน
โอเคเดี๋ยววันนี้ลองสิบหกชั่วโมง
ได้เลยครับ
สวัสดีครับผมเคนสุรศักดิ์ วุฒิชัยวันนี้เคนจะพาเพื่อนๆนะครับมาซื้อรองเท้ากีฬาอย่างมีสไตล์ครับสำหรับเคนแล้วต้องพิเศษไม่ธรรมดาครับตอนนี้เคนอยู่ที่ร้าน Avarin Shop ครับอยากไปชมว่ารองเท้าที่เคนจะเลือกเป็นยังไงนั้นตามมาเลยครับ หลังจากที่เราไปทดสอบเครื่อง วี โอ ทู Max กันแล้วนะครับวันนี้นะผมจะให้เพื่อนๆมารู้จักตัวตนของหมอแอร์ว่าเขามีตัวตนเป็นยังไงครับขอเชิญหมอแอร์เลยครับเฮ้
เฮ้สวัสดีครับพี่เคนสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ นอกจากหมอแอร์เป็นหมอโรคหัวใจผมรู้มาเป็นหมอนักวิ่ง
ครับผม ครับ
หมอบ้าพลังนี่มันได้มายังไง
ครับ หมอบ้าพลังมันเป็นชมรมเล็กๆของหมอนะครับที่เอาหมอที่เป็นบ้าออกกำลังกายอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
วิ่งไกลๆวิ่งเยอะๆไปเล่นไตรกีฬาอย่างเงี้ยมามารวมกันแรกๆก็มีสิบคนยี่สิบคน
ตอนนี้
ตอนนี้มีหนึ่งล้านคนไม่ใช่ไม่ถึง
หนึ่ง แหม <laughs> วิ่งกันทั้งประเทศเลย
<laughs> มี มี สองพัน คนสองพันคนใช่ครับ
มีสองพันคน บอกผู้ชมหน่อยผมยังไม่ค่อยรู้เลยไตรกีฬามันประกอบไปด้วยอะไรฮะ
ครับ ไตรกีฬามันคือกีฬาสามอย่างว่ายน้ำ สามจุดแปด กิโลขึ้นมาปั่นจักรยานต่อหนึ่งร้อยแปดสิบ
ก่อน
กิโลแล้วก็วิ่งอีกหนึ่งมาราธอน สี่สิบสอง กิโลใช้เวลาส่วนใหญ่เฉลี่ยก็ประมาณ สิบห้า ชั่วโมง สิบหก ชั่วโมง
สิบหกชั่วโมงหกห้า
ใช่ครับหมื่นกิโลแคลอรี่
หมื่นกิโลแคลอรี่หมอทำทีลดกิโล
มันหายไปโลหนึ่งเพราะนั้นถ้าพี่เคนอยาก
จริงเหรอ อยากลดหนึ่งโลต่อหนึ่งวัน
จะต้อง
ไตรกีฬาหนึ่งที
ถูกต้อง
แล้ว Avarin Shop เนี่ยเกิดขึ้นมาได้ไงครับ
จริงๆ Avarin คือชื่อของ
ใครฮะ
ลูกสาว
ขายอะไรบ้างฮะอันนี้
พูดง่ายๆคือมีทุกอย่างที่นักวิ่งต้องการ
ผมมีแล้วรองเท้าเนี่ยได้ไหมคู่นี้
โอ้มันมากเลยนะอันนี้ของอะไรนะครับ
ฮะ
หลุยส์วิตตอง
ได้ไหมวิ่งได้ไหมจะไปวิ่ง
หลุยนี่มันน่าจะเป็นอารมณ์ประมาณเป็นแฟชั่นนะ
อ้าว
ต้องเป็นรองเท้าวิ่งโดยเฉพาะดีกว่าเสื้อผ้าทั้งหลายแหล่
เสื้อผ้า
อ่าเสื้อผงเสื้อผ้า
นี่ไงผมก็เตรียมเสื้อมาแล้วไงเนี่ยอันนี้ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้แล้วก็มันร้อนเพราะฉะนั้นเสื้อมันต้องระบายอากาศได้ดี
มาร้อน ผมอยากได้รองเท้าวิ่งเอาจับจ้าบเลยคู่หนึ่ง
โอเคได้เลยครับ
ครับครับไปดูแลหมอ
ไปเลยครับ
อันนี้ร้าน Star Wars เหรอ
เพียบไหม
แล้วผมจะเลือกถูกเนี่ย
มันเยอะแยะเยอะมากเราดูท่าวิ่งพี่เคนเราดูลักษณะเท้าของพี่เคนแล้ว
นั่นนี่ครับ อ่า
เรามีตัวเลือกให้ละก็ตัวนี้ผมแนะนำออนนะครับ
ตัวไหนครับ ออน
จะเป็นตัวรองเท้าของสวิตเซอร์แลนด์สำหรับพี่เคนเนี่ยผมให้พิเศษซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
ซื้อหนึ่งข้างแถมอีกหนึ่งข้าง
แถมหนึ่งข้าง
ถ้าเป็น trail ตัวนี้ก็ใช้ได้
อันนี้วางก่อน
นะครับ
ยี่ห้ออะไร
Dynafit
Dynafit
นะครับก็จะเห็นว่าเป็นรองเท้าวิ่ง trail จะไป hiking จะไปเข้าป่าอะไรพวกเนี้ยได้เลยใช่ไหมครับ
Hiking นะผมไป hiking โอเค ได้
เอาเผื่อไว้ก่อน
ของมันต้องมี
ใช่ครับเผื่อไปก่อน
อ่าได้ได้
เราอยากจะเอารองเท้าวิ่งเนี่ยไปใส่เดินด้วย ก็แนะนำตัวนี้
อะไรครับ
ซาวมิง
เซาหมิง
ของจีนใช่ไหมครับ
ของจีนแน่นอนเซาหมิงนี่
ไม่ใช่ครับไม่ใช่มันอ่านว่าซาวมิง
อะไร เซาหมิง
ของสวีเดนเป็นสีรุ้งสีรุ้งเลยใช่ไหมครับ
ตรงนี้มันดูสะท้อน ใส่ไปผมก็สะท้อนไป
ใช่แล้ว
เอาละเราได้มาวันนี้สามคู่แล้วนะ
ครับผม
พิเศษจริงๆเยี่ยมมากเลยหมอเดี๋ยวต้องขอโทษเพื่อนๆนิดนึงนะครับผมต้องถอดรองเท้านะต้องวัดขนาดเท้าเพื่อว่าจะหารองเท้าที่เหมาะสมกับเรา
ใช่แล้ววางไหมนะครับ เราก็จะเลื่อนตรงขนาดเท้าเนี่ยมาไว้ที่ ball of foot นะครับ เท้าพี่เคนเท้าขวาเนี่ยเก้าครึ่งแต่เท้าซ้ายเนี่ยคือเก้าเองนะ
อ่ะ แล้วมันหายไปไหนครึ่งนิ้ว
ผมว่าอาจจะโตไม่สมส่วน
โอ้ย
ตรงนี้นะครับเป็นเครื่องวัดเขาเรียกว่า arch-o-meter ว่าเท้าเราแบนหรือว่าไม่แบน
ขออนุญาตนะครับ
โอเคครับ เราจะยืนแช่ไว้อย่างเงี้ยนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ
แป๊บนึงนะฮะ
ยืนให้มันซับน้ำหนัก
อ๋อ
อ่ะพี่เคนได้แล้วครับ เรียบร้อยแล้ว
ได้แล้วเหรออ่าโอเค
สุกแล้วครับ
สุกแล้วอ้าว
อ่า เราก็จะเห็นว่าเห็นไหมครับ ตรงเนี้ย
เออเออนี่ไง
มันเว้า ก็แสดงว่าพี่เคนเนี่ยเป็นเป็น foot arch of foot ที่มันเป็นปกติ คราวนี้เดี๋ยวเราลองเลยว่านิ้วมันขยับได้ดีไหมโอเคไหม แล้วพอได้แล้วไปวิ่งจริงๆ
เฮ้ยแต่ความรู้สึกแรกมันมันมันนุ่มมากเลยนะ ใส่สบายมากเลยหมอ
ครับผม
โอ้นุ่มมากเลยครับ
ถูกใจไหมถูกใจใช่ไหมครับ
ติดใจอ่ะชอบชอบชอบอันนี้อันนี้ต้องโดนแล้วล่ะแล้วที่ Avarin นะครับผมถามหน่อยที่นี่เลยมีอะไรพิเศษกับที่อื่น
เราให้รองเท้าเข้าหาลูกค้า
อ่าอันนี้โดนอันนี้โดน
อ่าไม่ใช่แบบเฮ้ยอยู่ดีๆแบบมาถึงซื้อแบรนด์นี้แบรนด์นี้น้องไม่ยอมนะ น้องบอกไม่ขายครับพี่ต้องวัดเท้ากับผมก่อน
อ่ะ อ๋ออ่าผ่านการวัดเท้าเมื่อกี้ที่เราทำมาก่อน
อ่าต้องวัดเท้าก่อน ใช่แล้วใช่แล้วครับ ก็พอได้เสร็จ สามารถวิ่งจริงได้ น้องถ่ายท่าวิ่งให้เลย วิ่งบนลู่วิ่ง เท้าล้มหรือเท้าไม่ล้ม
อ๋อมีการวิเคราะห์
วิเคราะห์ให้ใช่ไหมครับ
อ่าแล้วไงต่อครับ
อันที่สองคือให้วิ่งของจริงเลย ก็ลองจนพอใจอะวิ่งไปเรื่อยๆ เรายินดีมากๆเลยให้มาลองวิ่งไปเรื่อยๆเลย
นี่ โอเคเดี๋ยววันนี้ลองสิบหกชั่วโมง
ได้เลยครับทำสถิติ Iron Man
กางเต็นท์นอน ไอรอนแมน อาได้เลยครับ
Iron Man โอเค่ อ่าฮะงั้นเดี๋ยวลองไปลองวิ่งกันครับ
ไปวิ่งกันดีกว่า
ได้เลยครับได้
ซื้อรองเท้าที่ Avarin Shop นะครับต้องบอกว่าจะเดินเข้ามาซื้ออย่างเดียวไม่ได้คุณต้องมีความรู้ด้วยวันนี้ก็ได้รับความรู้จากหมอแอร์มากมายนะครับ
ครับผม
ผมชอบอันนึงมากเลยที่หมอแอร์พูดนะครับเมื่อก่อนนี้ผมทำก็คือว่าผมไปวิ่งเข้าหลังเท้าเดินไปถึงผมก็จิ้มเลยชอบคู่ไหนสีถูกโฉลกผมก็เอาแต่ตอนนี้หมอแอร์สอนให้ผมว่าต้องให้รองเท้าวิ่งเข้ามาหาเรา
อือฮึ อ่าฮะ ครับ ใช่แล้วครับ
ครับก็ต้องขอขอบคุณหมอแอร์นะครับ Avarin Shop ครับสุดยอดมากเลย
ครับ ครับผมขอบคุณนะครับพี่เคนสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่แหละครับคือไลฟ์สไตล์ของเคนนะครับกับการเลือกรองเท้าดีๆสักคู่หนึ่งเฮ้ยไม่ใช่นะครับวันนี้ผมโดนมาหมดแปดคู่ครับถุงเท้าอีกเจ็ดคู่ถ้ารองเท้าไม่ดีนะครับอย่าไปใส่โยนทิ้งไปเลยครับอยากจะรู้ว่าเคนจะพาไปร้านอะไรอร่อยๆนะครับต้องติดตามเคนครับถ้าไม่อร่อยไม่หรูดูไม่แพงอย่ากินเสียเวลาเชื่อเคนนะครับ
คู่หนึ่งซื้อเก้าครึ่งอีกคู่ซื้อเก้า
เออพอดีเลยอ่ะ
ดีไหมครับ
เออก็ดีเหมือนกันนะใส่พอดีเลย
ดีไหมเพราะฉะนั้นเมื่อกี้เราเลือกไปสี่ก็ต้องซื้อทั้งหมดแปดคู่
แล้วต้อง แปดคู่จะเป็นโรงงานผลิตรองเท้าหรือเปล่า
พี่เคนจะเห็นว่า มีคนวิ่งไปยิ้มไปวิ่งไปยิ้มไปเคยเห็นไหมครับ
เขาไม่ได้เพ้ออะไรนะ
ไม่อันนั้นคนบ้าครับ คนบ้า